เดี๋ยวตามมาดูรถอีกคันนะครับ ก็จะเป็นรถของ ทางร้านเราเองนะครับ รถของร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีเองนะครับ ส่วนจะเป็นลายไหนแล้วก็ยางซีรีส์อะไร เดี๋ยวตามร้านก้องล้อซิ่งมาดูพร้อมกันเลยครับ ครับผมสำหรับคันนี้นะครับก็เป็น รถโตโยต้ารีโว4ประตูนะครับ ตัวนี้ก็เป็นปี 2015 นะครับ แปลงหน้าเป็น 2020 เต็มระบบนะครับ หน้าถังท้ายนะครับ เต็มระบบเลยนะครับ ส่วนล้อนะครับ ล้อของทางร้านก้องล้อซิ่งนะครับ จัดเป็น LENSO นะครับ LENSO นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดเลยครับ LENSO D-1FC นะครับ บอกเลยครับ D-1FC ครับ ของแท้เลยนะครับผมสลักไว้ที่หน้าเลยนะครับ ด้านหน้า LENSO เลยนะครับ LENSO เลย D-1FC นะครับ ตัวนี้เป็น ลำแรกของประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับ 10 ครึ่ง4ล้อเลยนะครับ ที่ใส่โชว์อยู่นะครับ ก็คันนี้ก็เป็นลำแรกเลยนะครับ บอกเลยครับลำแรกเลยนะครับ 10.5 4ล้อเลยนะครับ คู่ยาง Nitto 420S นะครับ Japan นะครับ ขนาดยางนะครับ 255/50 ครับ อันนี้ด้านหน้านะครับ ตัวนี้นะครับ ปกติเป็นล้อนะครับ6รูนะครับ ใส่อะแดปเตอร์แปลงมาออก 5 นะครับ เพื่อที่จะใส่ล้อ ตัวของ LENSO D-1FC นะครับ สวยๆเลยนะครับ ล้อหลังก็ 10.5 นะครับ คู่ยาง 255 50 R18 ครับ บอกเลยครับ อย่างสวยเลยครับ D-1FC นะครับ คันแรกเลยนะครับ บอกเลยว่าเป็นคันแรกนะครับ เพราะว่า ปกติจะมาสเปค 9.5 10.5 นะครับ ส่วนร้านก้องล้อซิ่งวันนี้สวนกระแสเลยครับ ชอบล้นๆทางๆเลยครับ 10.5 4ล้อเลยครับ ผมบอกไว้เลยครับ 10.5 4ล้อสุดนะครับ ออฟลึกๆเลยครับ ตามมาดูนะครับว่าล้อหน้าล้อหลังออฟลึกลึกจริงไหมครับ ตัวนี้ก็ลึกที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยนะครับ บอกเลยครับ ลึกที่สุดเลยนะครับ สำหรับเจ้าD-1FC นะครับ สาวกที่ชอบลึกๆเงาๆบอกไว้เลยครับ ตัวนี้จบมากเลยนะครับ เดี๋ยวดูเลยนะครับ โอ้โห ขนาด 5 นิ้วนะครับ พี่น้อง 5 นิ้วนะครับ 5 นิ้วยังไม่พอสำหรับออฟของเจ้า D-1FC นะครับ อันนี้ล้อหลังนะครับ เดี๋ยวตามมาดูล้อหน้านะครับ ล้อหน้า 10.5 นะครับ เท่ากันแน่นอนเลยนะครับ ดูหนึ่งฝ่ามือครับ ดูหนึ่งฝ่ามือยังเหลือๆเลยพี่น้องหนึ่งฝ่ามือนะครับ ยังเหลือเลย โอ้โห บอกไว้เลยครับแบรนด์นี้ LENSO นะครับแข็งแรงทนทานใช้งาน ได้100%ครับไว้ใจได้ครับแบรนด์นี้ครับ LENSO ครับไว้ใจได้ครับส่วนตัวนี้ก็มีเพิ่มเติมก็คือเป็นงานคาร์บอนนะครับงานคาร์บอนนะครับงานคาร์บอน100%นะครับหุ้ม ของ มอนซ่าครับ100%เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าท่านใดที่สนใจนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้นะครับมียอดถูกใจนะครับ มียอดถูกใจมากกว่า 1,000 ครั้งนะครับมากกว่า 1,000 ครั้งนะครับผมจะมารีวิวให้ดูกลางวันอย่างแน่นอนครับผมจะมารีวิวให้ดูกลางวันอย่างแน่นอนดูนอกดูด้านในนะครับสำหรับคนที่อยากจะดูใต้ฝากระโปรงของรถคันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาพามาเจาะจงเลยนะครับด้านนอกด้านในก็บอกไว้เลยครับถ้าครบ 1,000 subscribe นะครับหรือว่า 1,000 การรับชมนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับผมจะมารีวิวคันนี้ให้ดูอย่างแน่นอนครับฝากไว้ด้วยนะครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับฝากร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีไว้ด้วยนะครับ ก็ท่านใดที่คิดจะเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางครับฝากร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวพามาชมแม็กนะครับที่ร้านนะตัวนี้เป็นรถของที่ร้านเองนะครับบอกเลยครับตัวนี้เป็นD-1FC มาใหม่ครับมาใหม่นะครับมาใหม่ แจ่มๆเลยนะครับมาที่นี่รับจบครับพร้อมจัดทรงเปลี่ยนโช้คให้ด้วยนะครับผม ถ่ายน้ำมันเครื่องช่วงลงช่วงล่างนะครับจัดให้จบๆอย่างแน่นอนนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับท่านใดที่สนใจแม็กยางนะครับแม็กยางอะไหล่ซิ่งที่กำลังจะเปลี่ยนกลับบ้านปีใหม่นะครับฝากร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีไว้ด้วยนะครับ มาที่นี่รับจบแน่นอนครับบอกเลยครับมาที่นี่รับจบมีน้อยมีมากคุยกันได้ครับผม เรื่องราคาคุยกันได้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับท่านใดที่ถูกใจนะครับอยากจะชมเพิ่มเติมนะครับกด Subscribe นะครับหรือว่ากดไลค์กดแชร์นะครับการ 1,000 การรับชมนะครับผมจะมารีวิวคันนี้ให้ชมนะครับโดยฉบับเต็มนะครับนอกในนะครับไม่มีหมกเลยนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ก็ส่งงานสวยๆให้ดูก่อนนะครับส่งงานสวยๆให้ดูก่อนนะครับ ก็ฝากร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีไว้ดูด้วยนะครับก็แล้วพบกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ